สวัสดีครับพ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยวครับ วันนี้เราไม่ได้พาไปเที่ยวไหน เราจะพามากิน
ค่ะ
วันนี้เรามากินที่ไหนครับ
พอดี วันนี้นะคะก็คือมากินที่ Copper Buffet นะคะ
ก็ที่นี่ก็จะเป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาตินะครับ แล้วก็เขาจะเด่นในเรื่องของเนื้อ
ค่ะ เนื้อออสเตรเลียนวากิวนะคะ ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราต้องมาคอยชมกันว่า มันจะมีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างนะครับ
ค่ะ คือที่นี่นะคะเขาจะไม่ได้รับลูกค้า walk in นะคะ ก็คือจะต้องมีการจองล่วงหน้ามาก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็จองมาแบบประมาณช่วงต้นเดือนสิงหาคม ในแต่ละเดือนเขาก็จะมีโปรต่างๆนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมาทานเนี่ย ก็คือต้องคอยติดตามโปรกันนิดนึงนะคะ ว่าแต่ละเดือนเนี่ยเขาจะมีโปรอะไรยังไงบ้าง แต่ที่แน่ๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยพอดีรอบที่แล้วนะคะ มาทานก็เลยได้ทำบัตรสมาชิกเอาไว้ บัตรสมาชิกเนี่ยมันก็ประมาณแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาท แต่ถ้าเกิดสมมติว่าคนที่ชอบทานบุฟเฟ่ต์เนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าทำครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือมันจะใช้ได้หนึ่งปี แล้วก็เขาให้สามารถเลือกได้นะคะว่าจะรับเป็นส่วนลดหรือจะรับเป็นเมนูพิเศษ เขาก็จะมีเมนูพิเศษให้เลือกนะคะ ประมาณสักสี่เมนูได้ ก็จะมีเป็นตับห่านนะคะ
ก็คือ French French ฟัวกรา
เป็นเป็นฟัวกรานะคะ เผื่อถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ชอบทานเนี่ยก็คือทำเอาไว้เนี่ยก็คุ้ม แล้วเขาก็ไม่ได้จำกัดว่าเฉพาะคนที่ถือบัตรคนเดียวที่จะได้ คือเขาจะให้ทั้งโต๊ะเลย อย่างสมมติว่ามากันสิบคนก็สามารถเลือกได้ทั้งสิบคนเลยนะคะ อันนี้ก็ จะได้เวลานะคะ ก็คือมาเนี่ยเราจะต้องเข้าไปคือต้องลงทะเบียนมาไว้ก่อนแล้วนะคะ ว่าเราจะมากันทั้งหมดกี่คน แต่ว่าก่อนเข้าเนี่ยก็คือเราจะต้องไปเอ่อจองโต๊ะไว้ก่อนนะคะ ว่าเราจะได้โต๊ะไหน
ซึ่งเขาซึ่งแบบว่าลงลงทะเบียนที่ข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งที่เคาน์เตอร์เพื่อที่เขาจะได้รับเบอร์โต๊ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องลงทะเบียน รับเบอร์โต๊ะนะคะ
ที่เราจะต้องเข้า
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารกันข้างในนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจยังไงบ้างนะคะ ก็ได้โต๊ะแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นโต๊ะเบอร์สามสิบเก้ากับสี่สิบวันนี้เรามากันทั้งหมดสี่คนนะคะ เดี๋ยวเราแนะนำสมาชิกที่มาทานกับเราเพิ่มเติมนะคะ อ่าโบกมือนิดนึง ก็คือจะมีแนนนะคะ แล้วก็มีบักกี้นะคะ อ่า อันนี้ก็พ่อจ๋าแม่จ๋านะคะ
อ่า
จะไปดูอาหารกันนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะกินอะไรดีเนาะเมนูแรก
นั่งโต๊ะแล้วก่อน ก่อน
อ่าไปตาม
ค่ะแต่ว่าต้องเริ่มต้นด้วยเห็ดซุปเห็ดทัฟเฟิลนะคะ
อ่าก่อนอื่นเอาเอาเอานี้ออกก่อนครับ
ของที่นี่ ค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นถุงขยะเดี๋ยวเขาจะมาเก็บไป
อุปกรณ์อ่ะ
อันนี้อันนี้ถ้าเวลาเรานั่งที่โต๊ะเนี่ย เราไม่ต้องใส่แมสนะคะ แต่เวลาเราเดินไปตักอาหารเนี่ย เขาจะมีกฎว่าจะต้องใส่แมสทุกครั้งนะคะ
มีกฎอยู่ที่ว่าต้องใส่แมสทุกครั้งครับ
เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะคะ
อยู่อร่อย
ตอนนี้นะคะ เราก็อาหารมาแบบเต็มโต๊ะเลยนะคะ ก็อันนี้จะเอ่อซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ
เพื่อนบอกว่าไม่ต้องกิน
ครั้งที่แล้วมาเนี่ยตั้มกินซุปเห็ดทรัฟเฟิลไปสี่สี่ถ้วย รอบนี้จะเอาสักกี่ถ้วยดี
ห้า
หนูกินอย่างอื่นก็ได้
ซูชิเนื้อวากิว
อันนี้นะคะ เวลาเวลากินนะคะ คือต้อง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 กินทั้งคำอย่างนี้นะ เวลากินก็คือนี่
ใช่
ข้างล่างนี่เขาจะมีข้าวเนี่ยเขาจะมีข้าวให้อยู่หน่อยนึง
เข้า นิดนึงใส่ไว้เจ้า
นิดนึง
ไปไหว้เจ้า
เนี่ยเวลากินก็คือต้องอย่างนี้ คือต้องต้องอ้าปากกว้างๆนิดนึงแต่ข้าวข้าวนี่เดี๋ยวตามไปทีหลังนะแปะไว้ตรงนี้ก่อน
หอยนางรมไม่หิวเลยอ่ะ กินอีก
อันนี้จะเป็นเมนูพิเศษนะคะสำหรับคนที่ทำบัตรสมาชิกมา เขาจะมีทั้งหมดก็คือวันนี้จะมีสี่เมนู ก็คือจะมีเป็นตัว lamb chop นะคะ ก็สั่งแบบ medium rare มา แล้วก็จะมีอีกเมนูหนึ่งนะคะ ตอนนี้เขามาส่งทั้งหมดสองเมนู
หัวตา
อันนี้ก็คือจะเป็นฟัวกรานะคะ
ราซอสเบอร์ราสเบอร์รี่
ค่ะ ก็จะมีราสเบอร์รี่ แล้วก็จะมีเสาวรสแซมมาให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นเมนูพิเศษอีกจานหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นออสเตรเลียนวากิวนะคะ แล้วก็ท็อปปิ้งมาด้วยตัวตับห่างนะคะ อันนี้เราก็สั่งแบบ medium rare มาเหมือนกัน ถ้าตัวตัวสเต็กตัวเนี้ยในในไลน์ปกติเนี่ยจะจะมีนะคะ สามารถสั่งได้รวมอยู่ในราคาของบุฟเฟ่ต์แล้ว แต่ว่าตัวตับห่านเนี่ยจะไม่มี
เขาน่าจะแกะกุ้งได้เลยเนาะ
นี่นะคะ แบบ medium rare
จาน
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูพิเศษนะคะ ตอนนี้เราก็มาครบสี่อย่างแล้วนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหอยเชลล์นะคะ หอยเชลล์ scallop นะคะ
หอยเชลล์แบบ อืม
มาก็หนึ่งตัวนะคะ
ไม่เยอะนะ แบบพอน้อยๆเออเราจะได้แบบว่า
นิด หอมกลิ่นกระเทียมมากเลย กระเทียมนี่เขาตุ๋นจนแบบว่า นิ่มมากอะละลายในปากเลยอะ
เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่มากอ่ะ
อืม แต่มันแทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลยอะ
เอาสเต็กปลาแซลมอนไหมเดี๋ยวไม่ได้สั่งค่ะ กินไม่ทันใช่ไหม
นี่ เนื้อชิ้นใหญ่มาก อันนี้เส้นจะเป็นแบบ al dente นะคะ นะ ที่นี่คือเขาทำรสชาติได้แบบว่าเข้มข้นมากเลยอ่ะ แล้วก็มีเนื้อปูโรยมานะคะ คือที่เนี่ยเขาดีอย่างหนึ่งนะ เวลาเขาจะ สั่งเขาจะเสิร์ฟเนี่ย คือเขาจะตักมาให้อย่างละไม่เยอะนะคะ มันทำให้เราเนี่ยสามารถทานอาหารได้หลากหลาย แล้วก็ที่นี่ก็จะคือจะเป็นบุฟเฟ่ต์แบบ à la carte นะคะ คือเราจะต้องจำเบอร์โต๊ะของเราไว้ แล้วเวลาเราไปสั่งเนี่ย เราก็แจ้งเบอร์โต๊ะนะคะ แล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟ อย่าบอกโต๊ะเบอร์โต๊ะผิดนะคะ ถ้าบอกผิดนี่คืออดกินนะคะ เดี๋ยวบอกผิด เอ๊ะ ทำไมเราสั่งอะไรเนี่ย ไม่ได้สักอย่างหนึ่ง
ก็ มาให้เราก็กินปูให้ เออ เก็บไว้ให้เพื่อนกินขนมจีนไป
ค่ะอันนี้นะคะก็เป็นกุ้งเทมปุระค่ะ
ไหนโชว์กุ้งหน่อยค่ะ
ใช้มือได้ไหมคะ
ได้ค่ะก็รอเองค่ะ
นี่ค่ะ น่ากินไหมคะ กระเทียมเอาใส่กระเทียมเยอะๆนิดนึงนะอ่า
อะไรอะเป็นคนขายหอยแต่ว่ามา
มากินของเพื่อนก่อนค่ะ
อันอันนี้ อันนี้หอยนางรมของที่ไหนอะ
สุราษฎร์
รู้ได้ยังไง
เนี่ยนะอืมนี่จากรสชาติแล้วก็สีเปลือกเนื้อค่ะ อันนี้เป็นหอยนางรมเกาหลี
แล้วมันต่างกันยังไงอะ
ดูที่เนื้อกับสีผิวค่ะมันไม่เหมือนกัน
อ๋อ อันนี้คือผู้เชี่ยวชาญเรื่องหอยนะคะ เมนูส้มตำก็มีนะคะ อันนี้เป็นส้มตำปูปลาร้านะคะ
จริงๆแกงดูอร่อยนะ
ครับ เราจะย้ำเมนูนี้อีกทีนะครับ นี่คือซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ
อร่อยค่ะ
อร่อยครับ อร่อยจนลืมสั่งครับ ดูหน้าคนนี้ครับนี่ครับ
หยิบมาเพื่อนรัก
สั่งแล้วไม่ได้สั่งครับ แล้วเสร็จแล้วมันก็บอกว่าเพื่อนขโมยไปกิน แต่ยังว่าอร่อยจริง อร่อยขนาดมโนได้อะที่ดู สเต็กแซลมอน
หอมมากเลย ถ้าทางหนังน่าจะกรอบ
ป้ากินแต่เนื้อแดงอ่ะ
ปลาแซลมอนนี่คือเขาย่างได้หนังกรอบมาก
มาแล้วกูหลบ
อันนี้เมนูอะไรนะ
สเต็กปลามากุโระครับ ลักษณะเขาจะย่างมา ให้ข้างนอกสุก
ต้องเอาแบบอย่างข้างในไหม
แต่ข้างในก็ยังเป็นเนื้อยังสดๆอยู่ครับ
เดี๋ยวเราต้องลองชิมดูนะคะ ไม่เคยทานอยู่
จะต่างจากแซลมอนตรงที่ว่าแซลมอนมันจะ
อ่ะจะได้แบบ
สุกทั้งชิ้น
เปรี้ยวๆตักไปเอาซ่อมตอก
แต่นี่เนื้อข้างในยังแบบ
กินก่อน
ปลาดิบอยู่เลย ลองมาชิมกันครับ
ช้อนมันเปล่าอะค่ะ ไม่เป็นไร อ่ะเอาปากโต
หอมอ่ะ
เป็นไงบ้าง
หอมซีอิ๊วมาก
ไม่ข้าว มันไม่เหมือนแซลมอนแซลมอนมันจะมีกลิ่นคาว
อืม อร่อยอ่ะ
แล้วก็
อันนี้จะเป็นพานาคอตต้าวานิลานะคะ เมนูหนึ่งนะคะ ช็อกโกแลตลาวานะคะ เดี๋ยวเราจะตักให้ดูนะ ว่ามันลาวาขนาดไหน
ผ่ามาเลยผ่ามาเลย พ่อจ๋าเอาไปดูไหมพ่อจ๋า
นี
โอ้ย่เยิ้มเยิ้ม
โอ้เยิ้ม ของหวานนะคะ อันนี้ชอบมากเลย จำชื่อไม่ได้นะคะ อะไรประมาณครีมกาแฟคาราเมล coffee คาราเมล อะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะคะ คือกาแฟมันรสมันรสคือตัว กาแฟเนี่ยรสเข้มข้นมากเลย แล้วเขาก็จะมีเนื้อส้มมาให้อยู่หน่อยหนึ่งนะคะ
เนื้อหรือหมูอ่ะ
อันนี้คือตัดเล่นกันนิดนึงกับไอติม อันนี้จะเป็นเสาวรสกับชาเขียว ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็เหลือเวลาอีกประมาณสักอีกสิบนาทีนะคะ ก็จะครบสองชั่วโมงแล้ว ตอนนี้เราก็ของคาวก็ไปแล้ว ของหวานก็ไปแล้ว ผลไม้ก็ไปแล้วนะคะ ผลไม้ที่นี่เขาก็จะมีแตงโมกับสับปะรดนะคะ แต่ตอนนี้เราก็ยังมีเหลือ ของที่จะต้องเคลียร์บนโต๊ะนะคะ อีกสักนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้เวลา
คือช็อกโกแลตลาวา พานาคอตต้าอีกหน่อยนึง
อีกที่เหลืออีกสิบอีกสิบนาทีที่เหลือนะคะ ในการเคลียร์อาหารให้หมดนะคะยังไงวันนี้เราก็ ขอจบ พาชิมแต่เพียงเท่านี้นะคะ ร้าน Copper Buffet นะคะ เดอะเซนต์ปิ่นเกล้า บอกได้เลยว่าคือตอนที่จองมาเนี่ย ตอนที่จองเป็นโปรนะคะ ก็คือต้องมาเป็นแพ็คคู่คนละหัวละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่บอกได้เลยว่าค่อนข้างคุ้มนะคะ ในราคาแบบ หนึ่งพัน บาทอะคือขาดบาทหนึ่ง หนึ่งพัน บาทนะในราคาที่จ่ายไปนะคะ และสำหรับคนที่ชอบกินเนื้อนะคะ ก็คือแนะนำเลยว่ามาที่นี่รับรองไม่ผิดหวัง แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ทานเนื้อเนี่ย คือเขาก็มีเมนูอย่างอื่นให้เลือกอีกเยอะเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นซีฟู้ดเมนูหมู ต่างๆนะคะ แล้วก็ขนมหวานที่นี่ก็คือจะเป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ ก็คือจะค่อนข้างคืออร่อยมากๆเลย อาหารญี่ปุ่นก็มีนะคะ ก็คือเรียกว่านานาชาติเลยนะคะ ขอไปจิบกาแฟกันนิดนึงนะคะ ยังไงวันนี้พ่อจ๋าแม่จ๋าก็ขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงติดตามชมคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะมีพาไป พาไปกินหรือว่าพาไปเที่ยวที่ไหนอีกบ้างนะคะ
ก็อย่าลืมกดติดตาม
ค่ะ
กดเอ่อ subscribe กดไลค์หรือแชร์คลิปกันด้วยนะครับ
ค่ะ ยังไงถ้าเกิดเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปถัดไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้มีการแจ้งเตือนกันนะคะ
กระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย
ยังไงวันนี้เราสองคนแล้วก็เพื่อนๆลาไปก่อนนะคะ